สวัสดีครับสำหรับ ลูกค้าที่ใช้ Isuzu นะครับ รุ่นใหม่ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่น S เป็นต้นไปนะครับ ย้ำรุ่นใหม่ตั้งแต่รุ่น S ขึ้นไป จะมีไฟส่องทางเข้าบ้านเวลากลางคืนนะครับ เอาง่ายๆเวลาเราดิฟไฟสูงนั่นแหละ คือตัวเนี้ยดิฟเข้าหาตัวหนึ่งทีครับเห็นนะไฟหน้าก็จะติดอ่า ทีนี้เราลงเข้าบ้านเราล็อกรถเลย ปึ๊บ ล็อกรถเรียบร้อยปั๊บ รถล็อกแล้ว ไฟหน้า ตัวเนี้ยจะติดประมาณ สามสิบวินาทีนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดับลง เพราะว่ามันจะติดทั้งตัวไฟสูงเอ้ยไฟไฟหน้าและตัวไฟ daylight นะครับ ถ้าเป็นตัว S ก็จะเป็นไฟหน้าและก็เป็นไฟหรี่ มันจะติดอยู่นี้ สามสิบ วินาที เพื่อที่จะให้เราเปิดกุญแจเข้าบ้านได้ เดินทางเข้าบ้านเปิดกุญแจได้ โดยปลอดภัยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ลองก็ลองดูนะครับสำหรับ Isuzu รุ่นใหม่ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น S เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ